ผีอำ ความหลอนที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ช่องของเรากำลังมุ่งหน้าสู่ 1,000 Subscribers มาเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของเรานะครับ แค่กด Subscribe กดกระดิ่ง และแชร์เรื่องราวของเราให้คนที่คุณรู้จัก เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คุณเคยตื่นขึ้นมาแล้วขยับตัวไม่ได้ พูดไม่ออก แถมยังรู้สึกกลัวสุดขีดไหมครับ ถ้าเคย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะ วิดีโอนี้จะพาคุณไปสำรวจปรากฏการณ์สุดหลอนที่เรียกว่า ผีอำ และเจาะลึกวิทยาศาสตร์เบื้องหลังประสบการณ์สุดสะพรึงนี้ ผีอำคืออะไร ผีอำคือภาวะที่ร่างกายของคุณตื่นขึ้นมาแล้ว แต่สมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวยังคงอยู่ในโหมดหลับลึก หรือที่เรียกว่า REM sleep หรือ Rapid Eye Movement Sleep ซึ่งเป็นช่วงที่เราฝันนั่นเองครับ ในระหว่าง REM sleep สมองของเราจะส่งสัญญาณยับยั้งการเคลื่อนไหวไปยังกล้ามเนื้อ เพื่อป้องกันไม่ให้เราขยับตัวตามฝัน ไม่งั้นคงต้องได้เดินละเมอไปชนโน่นชนนี่แน่ๆ แต่ในกรณีของผีอำ กลไกนี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยทำให้คุณรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้ว แต่ร่างกายยังคงอยู่ในสภาพเป็นอัมพาตชั่วคราวทำให้ขยับแขน ขยับขา หรือแม้แต่พูดไม่ได้เลยทำไมถึงรู้สึกหลอนขนาดนั้น ที่น่ากลัวกว่าการขยับตัวไม่ได้ คืออาการหลอนต่างๆ ที่มักมาพร้อมกับผีอำ หลายคนเล่าว่า เห็นเงาดำ เห็นคนยืนอยู่ข้างเตียง ได้ยินเสียงแปลกๆ หรือแม้กระทั่งรู้สึกเหมือนมีอะไรมาทับตัว อาการเหล่านี้เรียกว่า อาการประสาทหลอนขณะหลับ หรือ Hypnagogic Hypnopompic Hallucinations อาการหลอนเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะในขณะที่คุณอยู่ในภาวะผีอำ สมองของคุณยังคงทำงานคล้ายกับตอนที่เรากำลังฝันอยู่ทำให้เกิดภาพ เสียง หรือความรู้สึกต่างๆ ขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องน่ากลัว เพราะสมองกำลังอยู่ในสภาวะที่สับสนและเครียด เรื่องจริงจากผู้ประสบเหตุ เรามาฟังเรื่องราวจากคนจริง ๆ ที่เคยเจอผีอำกันบ้างดีกว่าครับ เรื่องที่ 1 เงาที่ปลายเตียง
ฉันจำได้ว่าตื่นขึ้นมากลางดึก แต่ขยับตัวไม่ได้เลย แล้วก็เห็นเงาคนตัวสูงยืนอยู่ปลายเตียง พยายามจะกรีดร้องเท่าไหร่ ก็ไม่มีเสียงออกไป มันน่ากลัวที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
เรื่องที่ 2 แรงกดทับที่หน้าอก
ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่หน้าอก หายใจไม่ออกเลย แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ผมพยายามจะดิ้น แต่ก็ทำไม่ได้ มันเหมือนติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่ยอมจบ
เรื่องที่ 3 สิ่งมีชีวิตที่ปีนขึ้นมาบนตัว
ครั้งหนึ่งฉันตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคลานขึ้นมาบนตัว แขนขาชาไปหมด อยากจะปัดออกแต่ก็ทำไม่ได้ ตอนนั้นคิดว่าตัวเองคงไม่รอดแล้วจริงๆ
เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าผีอำไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ แต่เป็นประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับหลายคน ใครบ้างที่เสี่ยงต่อการเกิดผีอำ ผีอำสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่ปัจจัยบางอย่างอาจเพิ่มความเสี่ยงได้เช่น การนอนไม่เพียงพอหรือการอดนอน ความเครียดและความวิตกกังวล การนอนหงาย การเปลี่ยนเวลานอนบ่อยๆ เช่นผู้ที่ทำงานกะ หรือผู้ที่มีอาการเจ็ตแลก การใช้ยาบางอย่าง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ประวัติครอบครัวที่มีอาการผีอำ รับมือกับผีอำอย่างไร หากคุณเคยเจอผีอำหรือกลัวจะเจออีก มีวิธีง่ายๆที่อาจช่วยได้ดังนี้ครับ 1. นอนให้เพียงพอ พยายามนอนให้ได้ 7-9 ชั่วโมงต่อวัน และเข้านอนให้ตรงเวลา 2. จัดการความเครียด หาวิธีผ่อนคลายความเครียด เช่น การทำสมาธิ โยคะ หรือการออกกำลังกาย 3. หลีกเลี่ยงการนอนหงาย ลองนอนตะแคง หรือนอนคว่ำดูครับ 4. สร้างบรรยากาศการนอนที่ดี ห้องนอนคุณจะมืด เงียบ และมีอุณหภูมิที่เหมาะสม 5. หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ก่อนนอน สารเหล่านี้อาจรบกวนวงจรการนอนหลับของคุณได้นะครับ 6. พยายามขยับนิ้วเท้าหรือนิ้วมือเล็กน้อย บางคนพบว่าการพยายามขยับส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกาย อาจช่วยให้สมองหลุดออกจากภาวะผีอำได้เร็วขึ้นด้วย 7. จำไว้ว่ามันไม่อันตราย แม้จะน่ากลัว แต่ผีอำไม่ก่อให้เกิดอันตรายทางกายภาพใดๆกับคุณ มันเป็นเพียงความผิดพลาดชั่วคราวของร่างกายเท่านั้นครับ สรุป ผีอำคือปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ ซึ่งเกิดจากการที่สมองตื่นตัวเร็วกว่าร่างกาย และอาจมาพร้อมกับอาการประสาทหลอนชวนหลอน แม้จะน่ากลัว แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่ามันเป็นเพียงภาวะชั่วคราวและไม่อันตราย
หากคุณหรือคนรู้จักกำลังเผชิญกับผีอำบ่อยครั้ง หรือรู้สึกว่าส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพื่อรับคำแนะนำและการช่วยเหลือที่เหมาะสมครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี และปลอดภัยจากผีอำนะครับ